สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ มาพบกับช่องหมอฟ้ากันอีกแล้ว วันนี้มาทำคลิป Pick a Card นะคะ ในหัวข้อ อัปเดตความรู้สึกของเขาเวลานี้ที่มีต่อคุณนะคะ อัปเดตความรู้สึกของเขาเวลานี้ต่อคุณกันเนาะนะคะ รักหนึ่งถ้วย รักเหลือเกินนะ คนนี้เขามีความรักให้กับคุณแบบล้นเอ่อล้นใจนะคะ มีความรักให้กับเธอผู้เดียวแบบล้นใจล้นเอ่อ อ่า นะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ อ่ะ ต่อค่ะ แฮงแมน แต่ว่ามันมีปัญหาอะไรที่ติดขัดล่ะ ทำไม ฮะ Emperor Emperor ในกรณีบางคน คนคนนี้อาจจะติดคอมมิตเมนต์อยู่ก็ได้นะนะคะ หรือในกรณีบางคนคือเขาอาจจะเป็นด้วยหัวหน้า หัวหน้าของคุณหรือตัวเขาติดในเรื่องของความรับผิดชอบนะคะ หน้าที่การงานอะไรแบบนั้นนะคะ นั่นเอง เขาอยากวางแผนอนาคต อืม Devil Devil Chariot นั่นแปลว่ามันมีอะไรบางสิ่งบางอย่าง ที่ตัวเขาอ่ะยังต้องจัดการนะคะ ยังต้องจัดการ อืม ประมาณนั้นนะคะ ก็เลยอาจจะต้องเป็นความสัมพันธ์ที่รู้สึกว่ามันอึดอัดและต้องรัดเข็มขัด อือฮึ นะคะ นั่นเองเนาะสองจิตสองใจมากๆ บางครั้งมันเป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่สามารถเปิดเผยได้ตอนนี้ เขารักคุณแต่ยังไม่สามารถเปิดเผยได้ตอนนี้นะคะ อ่า เราอาจจะต้องพัฒนากันไปก่อน ดูกันไปก่อน อะไรแบบนั้นนะคะ บางครั้งเขาอาจจะ เดวิลเนี่ย เขาอาจจะคิดว่าคุณเข้ามา ดีหรือเปล่า อ่า ความสัมพันธ์เนี้ยต่อไปมันจะดีไหมในอนาคต สิ่งที่มันติดอยู่ บางครั้งเขาอาจจะเคยเจอเรื่องราวไม่ดีมานะคะ เคยหันหลังให้ความรักจบความสัมพันธ์มาก็ได้ แล้วตัวเขาอะอาจจะรู้สึกว่าการอยู่กับตัวเองเนี่ยมันก็ดีเนาะ ได้อยู่กับตัวเองเนี่ยมันดี ทีเนี้ยกลายเป็นว่าพอเจอคุณแล้วมันเป็นความรู้สึกที่ดีมากนะคะ เอ่อล้นความรู้สึกถูกชะตาถูกใจ อ่ะ ประมาณนั้นเลยนะนะคะ คุณคือคนที่มาเติมเต็มเขาอะ อ่ะ ประมาณนั้นนะคะ ทีเนี้ยมันเลยกลายเป็นว่า ไม่เห็นเดวิลใช่ไหม มันเลยกลายเป็นว่าตัวเขาอะจะ จะค่อนข้างรัดเข็มขัดตัวเองแล้วอาจจะต้องใช้เวลานะคะ อาจจะต้องใช้เวลาประมาณนั้นนะนะคะ เขาอาจจะมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เขาต้องทำด้วยนะคะ หน้าที่การงานความรับผิดชอบแบบนั้นเนาะนะคะ มาฟ้ามีความรู้สึกว่าเขาอยากทำสิ่งดีๆให้กับคุณนะ อืม แต่เพราะว่า อ่า รู้แล้ว เขาอยากพัฒนาตัวเองนะคะ กลัวผู้ใหญ่ไม่ชอบ กลัวผู้ใหญ่ไม่ชอบ เขาอยากพัฒนาตัวเอง อยากประสบความสำเร็จนะคะ นั่นแปลว่าสิ่งที่มันติดอยู่ในตอนนี้ เขายังมีอะไรที่เขาต้องทำนะคะ ความรับผิดชอบบางสิ่งบางอย่างนะคะ นั่นเองเนาะ อืม บางครั้งเขาก็ไม่สบายใจนะคะ กลัวว่าจะมีใครเข้ามาวุ่นวายกับคุณนะคะ อืม ประมาณนั้นนะคะ คุณจะปฏิเสธคนเหล่านั้นไหม ถ้ามีคนเข้ามาวุ่นวายกับคุณ คุณแล้วเขาเป็นรักทางไกลหรือเปล่า ค่อนข้างเหมือนเป็นรักทางไกล นั่นแปลว่าเขาโหยหาคิดถึงถวิลหาคุณมาก อยากมาเจอคุณ ตัวเขาเคยมีความสัมพันธ์ที่แย่ๆมานะคะ ค่อนข้างรัดเข็มขัดตัวเอง แต่คุณทำให้เขารู้สึกว่ารักหมดใจอะ เพราะว่าหนึ่งถ้วยนี่มันคือโอดล้นมากเลยนะ มันเอ่อล้นมากเลยนะ นะคะ และอาจจะมีหลายอย่างนะนะคะ ที่ ที่มีความรู้สึกว่ามัน มันจะต้องพยายามมากๆ คุณจะรอเขาไหมนะ คุณจะยังมั่นคงกับเขาหรือเปล่า ถ้ามีใครเข้ามาวุ่นวาย คุณจะปฏิเสธไหม หรืออะไรยังไง ความไม่สบายใจเยอะแยะมากมายนะคะ นั่นเอง อืม เพราะคุณคือความสุขของเขา เขาต้องอดทนมากๆที่จะรอคอย เนี่ยต้องเป็นรักทางไกลแน่ๆเลยนะคะ เออ เหมือนอดทนที่ต้องรอคอย รอการมาเจอประมาณนั้นนะคะ อยากมาเจอมากๆเลย เออ โดดเดี่ยวอ้างว้างเหงา แบบอารมณ์แบบโชคชะตากลั่นแกล้งอะไรนะคะ ในวันที่ฉันเริ่มอยากที่จะมีความรักอีกครั้งหนึ่ง ก็ทำไมมันต้อง มันต้องเครียดอะไรแบบนี้ มันต้องกังวลอะไรแบบนี้ แล้วเขาเป็นคนขี้หึงขี้หวงไงนะคะ เป็นคนขี้หึงขี้หวงด้วย กลัวว่าจะมีใครทำอะไร กลัวจริงเขากลัวว่าคุณน่ะเข้ามาเนี่ยจริงจังกับเขาหรือเปล่าเนาะนะคะ นั่นเองเนาะ อืม เออ ขอดูไปนานๆประมาณนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณอาจจะเห็นว่าเขา เออ ทำไมแบบลีลาไม่ชัดเจนสักที เขารออะไรนู่นนี่นั่นนะคะ นั่นเองเนาะ อืม เดี๋ยวเขาจะมาชดเชยให้กับคุณนะคะ ช่วงที่ห่างกันไป ช่วงที่ไม่ได้สนใจนะคะ ช่วงที่ไม่มีเวลาให้กับคุณเนาะนะคะ นั่นเองนะ เดี๋ยวเขาจะมาชดเชยให้กับคุณนะคะ อืม โอเค มีการฮีลความรู้สึกเนาะ มีการฮีล <chuckles> ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ เขาจะไม่ ความรู้สึกของเขา เขาจะพยายามสร้างความสุข พยายามสร้างความสุข พยายาม healing สิ่งที่ผ่านมานะคะ ระหว่าง อ่า อาจจะเป็นเพราะว่าเขาก็มีอดีตที่ไม่ดีด้วยนะคะ เขาก็อยากเริ่มต้นกับคุณนะ ประมาณนั้นนะนะคะ หรือในกรณีที่คุณและเขามีปัญหากันในตอนนี้ เขาก็อยาก heal ความรู้สึกที่ผ่านมานะคะ มีความรู้สึกว่าอยากกลับมาดูแล อยากกลับมาทำในสิ่งที่เขาพลาด เขาไม่ได้ทำในตอนนั้น อยากทำในตอนนี้ อ่ะ ประมาณนั้นนะ ในกรณีที่มีประเด็นกัน เนี่ย มันเป็นการสร้างความสุขอะ มันเป็นการสร้างความสุขเนาะนะคะ Judgment รู้ชัดแล้วนะคะ รู้ชัดแล้ว ด้วยเวลาที่ต้องห่างกันเนี่ย น่าจะรู้แล้วแหละนะ สถานการณ์หรือเหตุการณ์ต่างๆที่มันเกิดขึ้นนะคะ ผู้คนมากมาย เหมือนจะได้คำตอบแล้วนะ คำตอบในใจของเขาตอนนี้ก็คือ อุ๊ย เขาอยากอยู่กับคุณนะ นะคะ เขาอยากอยู่กับคุณ อืม อืม รู้แล้วว่าต้องการคุณมากนะคะ ทำยังไงก็ได้ให้ความรักครั้งนี้มันไปสู่ฝั่งฝัน อืม สิบไม้เท้า เอ้ย สี่ไม้เท้า สิบถ้วย เขาพลัง พลังงานกำลังหาวิธีหาทางออกที่ดี ทำยังไงก็ได้ให้ความรักครั้งเนี้ยมันสมหวัง มันไปสู่ฝั่งฝัน มันไปในทิศทางที่ดี เรากับเขาได้สมหวังกัน ได้รักกัน อืม ประมาณนั้นนะคะ นั่นเองเนาะ เออ ไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรนะเนี่ย คุณและเขาเนี่ย ถ้าไม่รักทางไกลก็มีประเด็นกันนะคะ มีเหตุต้องห่างกันน่ะ มันมีสถานการณ์ที่คุณและเขาห่างกันน่ะ แล้วเขามีความรู้สึกว่าอยากกลับมาทำ อยากกลับมาชดเชย อยากกลับมาแก้ไข อยากกลับมาทำอะไรที่มันดีๆกับคุณ เออ อะไรที่เขาพลาดไป เขาไม่ทำในตอนนั้น เขา เขารู้สึกว่าเขาเศร้ามากนะคะ เออ ทำไมตอนนั้นเราไม่ทำแบบนี้ แบบนี้ แบบนี้ อืม เออ ทำไมเราไม่สนใจที่จะทำ คือมีโอกาสดีๆ มีสิ่งดีๆเข้ามา ทำไมเราไม่รักษาไว้ให้ดีในตอนนั้น หรือในกรณีที่ไม่ได้มีประเด็นก็คือเขาเจอคนที่ใช่ เจอคนที่ถูกใจนะคะ อดีตของเขาเนี่ยมันอาจจะแย่ไม่ดี แต่เขาพร้อมที่จะหันหลังให้กับอดีตของเขานะคะ แล้วเริ่มต้นใหม่กับคุณเนาะ เพราะนั้นน่ะเขามีความรู้สึกว่าตอนเนี้ย คุณน่ะฮีลเขาได้แบบ เหมือนปลดปล่อยเขาเรียบร้อยแล้วนะคะ คือเหมือน เหมือนเขาโอเคแล้วอะ เออ ประมาณนั้นน่ะ กับ กับอดีตที่ผ่านมาเขารู้สึกว่า เออ ไม่ ตั้งแต่มีเธอ <chuckles> นะคะ อดีตก็คืออดีต อะไรแบบนั้นแล้วนะคะ นั่นเอง เออ คือปล่อยอดีตไปแล้วนะคะ อยู่กับปัจจุบันขณะ ฉันอยู่กับเธอดีกว่า ประมาณนั้นนะคะ นั่นเองเนาะ อุ๊ย มีใครรักเราขนาดนี้ ดูว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรนะคะ เกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์นี้เนาะนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรก่อนนะคะ ซื่อสัตย์กับความรู้สึกตัวเองนะ ช่วงเวลาที่ต้องห่างไกลเนี่ยจะได้รู้ความรู้สึกตัวเองนะคะ โอ้ พรและปาฏิหาริย์นะคะ กำลังจะเกิดขึ้น ใช้คำว่าปาฏิหาริย์รักแล้วกันคู่นี้เนาะนะคะ อืม จริงๆมันเป็นไปได้สำหรับคุณทุกเรื่องนะคะ คุณเป็นคนที่จะมีส่วนน่ะนะคะ ที่ทำให้ทุกอย่างมันไปรอดไม่รอดไปได้ไกลอะไรแบบนั้นนะนะคะ เรียนรู้กันและกันเนาะนะคะ อืม เหมือนอารมณ์มาเฟิร์ดกันใหม่ มาจีบกันใหม่ มาเริ่มกันใหม่ อ่ะ ประมาณนั้น ความปรารถนานะคะ แรงปรารถนามากมายเหลือเกิน ต้องการคุณมากมายเหลือเกินนะคะ คนนี้ชอบคุณมากนะนะคะ อืม บางทีมันลึกซึ้งมาก ลึกซึ้ง แบบความรู้สึกที่มันลึกซึ้งยากจะอธิบายนะคะ นั่นเอง เออ แล้วเขารู้สึกว่าอยากรักษาความสัมพันธ์นี้ให้มันมั่นคงนะคะ ความสัมพันธ์นี้เขาบอกว่าให้รักษาไว้เลยนะนะคะ อืม เห็นไหม เขาจะมาใส่ใจมากขึ้น เอาอกเอาใจมากขึ้น ชดเชยเนาะนะคะ รอรับสายหรือข้อความจากคนที่คุณสนใจ อ่า อุ๊ย จะเสียไหม <chuckles> เออ จะได้เสียละ <chuckles> อ่ะ ประมาณนั้นนะ จะได้เจอกัน จะได้มาเจอกัน ประมาณนั้นนะคะ นั่นเอง ใจเย็นๆเนาะนะคะ คุณและเขาเนี่ย หมอฟ้ามีความรู้สึกว่ามีการเชื่อมต่อกันทางจิตวิญญาณด้วยนะคะ นั่นเองเนาะ ในบางครั้งนะคะ ทุกทิศทางทุกอย่างเนี่ย มันมี มันไม่มีอะไรบังเอิญที่มาเจอกันหรอกนะคะ เนาะ เป็นโชคชะตา เป็นกามา เป็น อ่า อะไรที่นำพามาเจอกัน แต่เขาบอกว่าคุณสามารถที่จะอยู่เหนือ และเป็นคนที่ควบคุมชะตาชีวิตของตัวเองได้นะคะ เป็นคนที่จะกำหนดชะตาชีวิตของตัวเองได้เนาะนะคะ นั่นเอง อืม อย่ากลัวที่จะเรียนรู้นะนะคะ รับฟังทุกอย่างด้วยปัญญา คุณเป็นคนที่จะทำให้ทุกอย่างมันเกิดขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้เชื่อและศรัทธาในตัวเองมากๆนะนะคะ เวลาไปฟังคนอื่นพูดแล้วเราจะชอบเขวใช่ไหม เราจะชอบไหลตาม เออ ความมั่นใจของตัวเองที่แบบแบบนี้แบบนี้กับถูกคนอื่นขโมยความมั่นใจ อย่าให้คนอื่นขโมยความมั่นใจของคุณนะคะ จงเชื่อและศรัทธาในตัวเองเนี่ย เขาบอกว่าฟังเสียงหัวใจตัวเองอะนะนะคะ ซื่อสัตย์กับความรู้สึกตัวเองนะคะ หมอฟ้าว่าทุกอย่างมันมีทางออกเสมอนะ แม้ในวันที่มืดมิดของชีวิตนะคะ นะ ทำความเข้าใจนะคะ การหาวิธีการเติมเต็มนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยนำทางนะคะ เป็นแสงสว่างคอยนำทางคุณและเขานะคะ ดีงาม เป็นความรักที่ดีงาม บางอย่างก็ต้องยอมให้มันเป็นไปนะ ปล่อยให้มันเป็นไปนะ ทุกอย่างมันมีเวลาของมันนะคะ นั่นเองเนาะ อืม นะคะ ปล่อยวางอดีต ปล่อยวางทุกอย่างนะคะ เออ ยอมรับในตัวกันและกัน เชื่อมั่นว่าทุกอย่างจะดี เชื่อมั่นใน ในพลังของคุณนะคะ เชื่อมั่นในความเป็นคุณน่ะ เออ หมอฟ้ามีความรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ขับเคลื่อนนะ เพราะว่าตัวตนอันศักดิ์สิทธิ์ของคุณนะคะ ใช้กฎแรงดึงดูดได้ดีมากๆ เพราะนั้นการเปล่งแสงความศักดิ์สิทธิ์ของคุณเนี่ยนะคะ ไม่มีอะไรบังเอิญนะ ที่เข้ามาในชีวิตของคุณ ไม่มีอะไรบังเอิญที่คุณเจอ อย่างที่บอกว่าคุณเป็นคนที่กุมชะตาชีวิตตัวเองได้นะคะ นั่นเองเนาะ เพราะนั้นการ การเพิ่มแสงนะคะ การสร้างบุญสร้างบารมีของคุณเนี่ย จะทำให้คุณเป็นที่รัก มันถูกดึงดูดนะคะ มีเสน่ห์ต้องตาต้องใจ ไม่ใช่อะไรบังเอิญนะ ทำไมเขาหลงรักคุณได้ขนาดนั้น ทำไมเขารักคุณได้ขนาดนั้นนะคะ มันไม่ได้มีอะไรบังเอิญเลย เป็นเพราะว่าจิตของคุณมันดีนะคะ จิตของคุณมันดี พอจิตของคุณดี คุณก็มีพลังข้างใน พลังภายในส่งผลต่อพลังงานภายนอกนะคะ มันมีเสน่ห์โดยที่คุณไม่รู้ตัว อืม เพราะนั้นคนนี้อยากเข้าหาคุณอยากได้คุณ เพราะว่าตัวตนอันศักดิ์สิทธิ์ของคุณภายในนั่นเองเนาะนะคะ เพราะนั้นน่ะจิตเป็นนายกายเป็นบ่าวอย่างที่บอก คุณต้องรักษาความศักดิ์สิทธิ์ของตัวเองตลอดไปนะคะ เพื่อเป็นที่รักดั่งดวงใจนะคะ นั่นเองเนาะ มีความสุขในความรัก สุขสมหวังในความรัก สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่สองนะคะ มาพบกับช่องหมอฟ้ากันอีกแล้ว วันนี้มาทำคลิป Pick a Card นะคะ ในหัวข้อ อัปเดตความรู้สึกของเขาเวลานี้ที่มีต่อคุณนะคะ อัปเดตความรู้สึกของเขาเวลานี้ต่อคุณ มาดูกันเนาะว่าตอนนี้เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณนะคะ อัปเดตความรู้สึกของเขาเวลานี้ต่อคุณค่ะ สามดาบ ทุกข์ใจ เสียใจ เป็นอะไร ทุกข์ใจ เสียใจ เศร้าใจ อ้าว Lover ฮะ Lover Lover รักมากมาย อืม ไม่สบายใจ กลัวว่าจะมีใครเข้ามาหรอ เห็นนิ่งๆแบบนั้นน่ะ รู้ไหมว่าเขาคิดถึงและเป็นกังวลเกี่ยวกับคุณมากนะคะ เห็นนิ่งๆแบบนั้นเขากังวลและคิดถึงคุณมาก The Fool Tower อ๋อ คือมีปัญหากันใช่ไหม เพราะว่าดูแล้วยังโกรธอยู่ แต่อยากแบบ อยากให้คุณไปง้อนะคะ แผนการอะไร เออ ราชินีถือดาบ อืม Hierophant ความพยายามที่อยากคืนดี แต่เขาวางแผนไว้อยู่นะ เนี่ย ไพ่ของการคืนดีกัน แปลว่าทุกข์ใจตอนนี้นะคะ เจ็บปวดหัวใจทุกข์ใจ แต่พยายามนิ่ง พยายามนิ่ง ทำใจดีสู้เสือนะ แต่จริงๆเขาวางแผนอยู่นะคะ เขาวางแผนอยู่ อืม ยังไงคุณก็คือคนที่นั่งในใจ เนาะ นะคะ กำลังหาวิธีการ อืม fulfill เติมเต็ม เนี่ย คือแบบ เข้าหานะคะ แบบหน้ามึนหน้ามึนสักหน่อยเนาะ นะคะ นั่นเอง อ่า Temperance เนี่ย ในการปรับความเข้าใจ ในการเคลียร์ ในการปรับความเข้าใจ การเติมเต็มกัน เพราะฉะนั้นน่ะ ตัวเขาเนี่ย หมอฟ้ามองว่า ตอนนี้ทุกข์ใจมากเลย หมอฟ้ากลัว คิดว่าเขาอะกลัวว่าคุณจะมีคนอื่นนะคะ เห็นนิ่งๆแบบนั้น แต่แบบกังวลมากเลย แล้วถ้าเขาไปมีคนอื่นทำยังไงนะคะ ถ้าเขาไปมีคนอื่นล่ะ ทำยังไง เออ โอ๊ย ปล่อยไปก่อน อ่ะ ประมาณนี้นะ แล้วแต่เลย แต่จริงๆไม่จริงนะคะ ไม่มาง้อก็แล้วแต่อะไรแบบนั้นน่ะ นะคะ นั่นเอง เออ คุณก็ใจแข็งด้วย พอคุณใจแข็งเขาใจเสีย <laughs> นะคะ คุณใจแข็งเขาใจเสีย เออ นะ นะคะ ยังไงก็แบบ เออ อืม มาก็ได้ เออ งอนเองกลับเองอะไรแบบนั้นน่ะ นะคะ นั่นเอง Emperor Ego เขาด้วยแหละเนาะ นะคะ Ego เขาด้วย อืม เล่นตัวสุดๆ นะคะ ห้อยหัว อ่ะ เลือดลงหัวหน้าแดงแล้วเนี่ย ดูแก้มแดงแล้วอะ <laughs> แก้มแดงแล้วอะ The Star อัศวินถือถ้วย Six of Wands เอาชนะนะ นะคะ โอ้ Empress Emperor มาคู่กันเลย เออ เอายังไงยังไงเขาก็ไม่ยอมแพ้หรอกความสัมพันธ์เนี้ยนะคะ ยังไงคุณก็เป็นคนที่เขาอะมองว่า อุ๊ย ขาดไม่ได้อะ อืม อารมณ์แบบ ทั้งรักทั้งหวงอะ อืม นะคะ ขี้หึงขี้หวงคุณมาก เออ ยังไงก็ไม่ไปไหนเนาะนะคะ เดี๋ยวก็ action แต่ว่าอีโก้เขาเนี่ย มันอาจจะทำให้เขาห้อยหัวแบบนั้นน่ะ อยู่สักพักหนึ่งเล่นตัว เล่นตัวนิดนึงอะไรแบบนั้นน่ะนะคะ เออ เหมือนเขามี sense นะ คนนี้มี sense นะนะคะ เออ เหมือนอารมณ์รู้แหละว่า เอาแหละ คุณเริ่มจะไม่รอแล้ว คุณเริ่มจะแบบถอดใจแหละ เขาก็จะโผล่มานะคะ นั่นเอง เออ เขาก็เล่นตัวเหมือนกัน แต่จริงคุณไม่ถอดใจหรอก หมอฟ้ามองเห็นการเอาชนะกันนะคะ เออ รอจังหวะที่จะเข้าหาอยู่นะ ยังไงเขาก็รักและอยากไปต่อกับความสัมพันธ์นี้นะคะ ยังไงก็พยายามเคลียร์อย่างแน่นอนเนาะนะคะ เออ อ่ะ เอาเป็นว่า ยังไงก็ยังตัดกันไม่ขาด ยังคิดถึงมากๆ ตอนนี้อีโก้ของเขาทำให้เขานิ่งอยู่แบบนั้นนะคะ แช่แข็งอยู่แบบนั้น แต่กำลังวางแผนนะคะ ที่จะเข้ามาหาคุณเนาะ อย่างแน่นอนยังไงคุณก็คือคนที่เขารู้สึกมากมาย มากมายเหลือเกิน เพราะว่าเป็นทั้ง Devil Empress อ่า สามถ้วย สองถ้วยแบบนี้คือจิตผูกพันมากๆนะคะ คือจิตผูกพันมากๆ แบบคนที่นั่งในหัวใจแบบ แบบต้องการ ต้องการอยากได้ อยากได้ความสัมพันธ์นี้ อยากได้คุณนะคะ แต่อีโก้เขาเนาะนะ อ่ะ ยังไงเขาก็ไม่ไปไหนนะคะ แต่อาจจะต้องให้เวลาเขาห้อยหัวเล่นๆ เออ ประมาณนั้นนะ ห้อยหัวเล่นๆ เครียดเบาๆนะคะ เอาดาบเสียบหัวตัวเองเบาๆนะ กินไม่ได้นอนไม่หลับอยู่สักพักหนึ่ง เดี๋ยวเขาก็รอจังหวะเข้าหาคุณเองนะคะ เออ ทีเนี้ยมาดูกันว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรเนาะนะคะ ความรู้สึกของเขาเนี่ย เขารัก ความรู้สึกผูกพัน ความรู้สึกว่าเป็นคนที่ใช่ ความรู้สึกว่ารับไม่ได้นะคะ เออ คือแบบถ้าคุณจะไปมีคนอื่น เขาไม่ยอม แต่เขาขอห้อยหัวแบบนี้สักพักหนึ่ง หาวิธีการที่จะเข้าหาคุณโดยที่เขาอะ มันจะต้อง เขาจะต้องไม่ อ่า ไม่เสียฟอร์ม ไม่เสียหน้า ไม่โดนปฏิเสธ แล้วก็ต้องรู้ด้วยว่าคุณยังรักและรอเขาอยู่อะไรแบบนั้นน่ะนะคะ นั่นเองเนาะ อ่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็บอก เออ พัฒนาและเติบโตไปด้วยกันนะ พา พาเขาโตหน่อยอะไรแบบนั้น จริงเขาก็โตนั่นแหละ แต่ว่าบางครั้งทุกคนนะ มันจะเป็นอารมณ์แบบการแสดงออกเหมือนเด็กอะ เออ อยาก อยากได้ความสนใจ อยากได้รับ ความสนใจแบบนั้นน่ะนะคะ จริงๆถ้าไปต่อกันไพ่บอกว่าเป็นความรักที่ดีนะ เป็นความรักที่โรแมนติกนะ นะคะ แต่ระหว่างทางก็ไม่ได้ง่ายก็นะ ขอให้ฟันฝ่าไปด้วยกันนะ เรียนรู้กันและกันนะคะ คนที่เป็นคู่ของคุณนะ เออ เป็นคู่ที่อธิษฐานขอพรมาหรือเปล่า นะคะ อืม หรือไม่อ่ะ คุณและเขาเนี่ยสามารถคอรจิตกันได้นะ นะคะ ถ้าบอกว่าเปล่านะ ไม่ ไม่ได้ขอพรมา แปลว่า คุณสามารถขอความช่วยเหลือจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือคุณคอรจิตกันได้นะคะ เร็วๆนี้รักแท้ของคุณกำลังจะมาถึง ยังไงก็ไม่ไปไหนนะ ดูดิ This is your true love very soon your true love will arrive ดู นี่มันคือคู่แท้ของคุณเลยนะคะ คู่ที่มายกระดับเพื่อการ อ่า ตื่นรู้ นะคะ เพื่อการตื่นรู้ยกระดับจิตวิญญาณ นะคะ นั่นเองเนาะ ต้องยกระดับจิตวิญญาณนะคะ ความรักจะมีความสุขมากๆ อะไรแบบนั้น นะคะ เขาบอกว่า เอาจริงๆ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะ ก็ปกป้องคุณ ปกป้องความรักของคุณ นะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์รักคุณมาก แต่เขาก็บอกว่าตัวคุณก็ต้อง มีสตินะ ใช้ปัญญาอย่าตกหลุมพรางทางบททดสอบ เนาะนะคะ นั่นเอง อืม ตัวเราจะต้องมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองอยู่เสมอด้วยเหมือนกัน นะคะ อืม อ่ะ ไปต่อ อืม สร้างแรงบันดาลใจดีๆให้กับตัวเอง กำลังใจเต็ม นะคะ พลังเต็ม กำลังใจเต็ม หาแรงบันดาลใจดีๆนะคะ อ่า ประมาณนั้นนะ นะคะ ขอบคุณทุกสรรพสิ่ง สำนึกรู้คุณต่อทุกสรรพสิ่ง ซาบซึ้งนะคะ โอบกอดตัวคุณเองนะคะ ตัวคุณนั่นแหละเป็นคนที่จะนำพาชีวิตตัวเอง นะคะ นำพาตัวเอง อืม ตัวคนนั่นแหละเป็นคนที่สุดยอดมากๆแล้วนะคะ นั่นเองเนาะ จริง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ protection คุณนะคะ สบายใจได้เลย แต่อย่าตกหลุมพรางทางบททดสอบก็พอเนาะนะคะ จงมาฟ้ามองว่าคุณคือความรัก คุณต้องเติมเต็มตัวเองก่อน คุณต้องให้ตัวเองก่อนเสมอ คิดถึงตัวเองก่อนเสมอ นะคะ ในแบบที่ รักและเมตตาต่อตัวเองนะ นะคะ ไม่ใช่แบบว่าเห็นแก่ตัวนะ นะ คนละแบบการรักตัวเองการเห็นแก่ตัวเองก่อนเสมอเนี่ย ไม่ใช่ การเห็นแก่ตัวนะคะ แต่เป็นการที่รักและเมตตาต่อตัวเองและผู้อื่นนะคะ นั่นเองเนาะ อ่ะ ทุกอย่างมีทางออกเสมอนะคะ ทุกอย่างจะชัดเจนมากขึ้น อืม คุณทุก นี่ไง คือไพ่ออกมาเยอะแล้วแหละ แต่ก็อยากให้เห็นชัดๆว่า Divine Support Divine Protection นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องคุณ อืม เข้าใจความเป็นธรรมชาติเนาะนะคะ คุณจะรักเป็นนะ หมอฟ้ามองว่าเราควรจะเข้าใจกันมากขึ้น เข้ากันมากขึ้น ให้อภัยกัน ให้อภัยและก็เรียนรู้กัน เนาะนะคะ ดูเถอะ จริงๆ จริงๆมีความสุขเมื่ออยู่ด้วยกัน จริงๆนะคะ แต่ว่ามันอาจจะมีพลังงานบางสิ่งบางอย่างที่มันขวางกั้นปิดกั้น อาจจะเป็นอีโก้หรืออะไรก็ตามนะคะ ที่ปิดกั้นขวางกั้นอยู่เนาะนะคะ อืม ไพ่บอกให้รอ อ่า คุณสื่อสารกันได้ทางความรู้สึกจริงๆนะคะ เออ การเริ่มต้นใหม่ โซเมท นี่คือเนื้อคู่ของคุณนะคะ มาสนุกด้วยกัน ความรักเยียวยาทุกอย่างนะ เสียงหัวเราะรอยยิ้มเยียวยาทุกอย่าง เพราะฉะนั้นเนี่ยหมอฟ้ามีความรู้สึกว่าเริ่มต้นกันใหม่เคลียร์พลังงานนะคะ ขอบคุณทุกสรรพสิ่งแม้ แม้สิ่งที่มันยังไม่เกิดขึ้นกับคุณในตอนนี้ ขอบคุณที่เป็นแฟนที่ดี ขอบคุณที่รักและจริงใจกับฉัน ขอบคุณที่อะไรก็ได้ที่เป็นพลังงานดีๆนะ เป็นคำพูดดีๆนะคะ self talk กับตัวเองให้มากๆนะคะ เป็นการสั่งจิตนะคะ เป็นการบอกจิตตัวเองนะคะ ทำงานแบบนั้นนะนะคะ อ่ะ เรียนรู้กันไปนะ พัฒนาและเติบโตไปด้วยกัน สุขสว่างในความรัก มีความสุขในความรัก มั่งคั่งร่ำรวย สุขภาพแข็งแรงค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ